ทุกคน วันนี้จะมาทำยำมะนาว ยั่วๆให้ทุกคนน้ำลายไหลนะคะ ก่อนอื่นเลยนี่เตรียมมะนาวมา สามลูกเลยค่ะ ล้างเกลี้ยงก่อนนะคะ ล้างเปลือกให้เกลี้ยง นี่รู้สึกเปรี้ยวปากอยาก กินเปรี้ยวๆนะคะ นี่เลยมะนาวหั่นแบบนี้ค่ะ ล้างเปลือกให้เกลี้ยงก่อนนะ ยำมะนาว หาของเปรี้ยวในตู้เย็นไม่ได้ มีมะนาวนี่แหละค่ะ นี่ หั่นไปก็น้ำลายไหลไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ หั่นครึ่ง หั่นครึ่งค่ะ หั่นครึ่งให้หมด เวลาอยากเปรี้ยวนี่หืม ลูกที่หนึ่ง ล้างเปลือกเกลี้ยงแล้วนะคะ ต้องเลือกเปลือกบางๆค่ะ มันจะไม่ค่อยขม ถ้าเปลือกหนามันจะ ไม่อร่อยไม่เข้าเครื่องนะคะ มันจะออกเปรี้ยวออกขมมาก อันนี้มันจะออก เปรี้ยวแล้วก็ขมนิดๆ เม็ดออกให้หมดนะคะ เม็ด หั่นทีเดียวเลยค่ะ สามลูก หืม น้ำลายไหล เม็ดออกให้หมดก่อนนะคะ ถ้ามีเม็ดแล้วเดี๋ยวมันจะ ขม นะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะ มันจะได้เข้าเครื่องเวลาเรายำ นี่เลย เวลาอยากตอน วันนั้นของเดือนนี้ยิ่งหืม อยากมาก ใครที่ชอบทานเปรี้ยวนะคะ นี่เลย สะใจ หั่นครึ่งให้หมดค่ะ เป็นแว่นๆแบบนี้ เดี๋ยวจะมายำให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ไปในจานเลย สามลูกนะคะนี่ อืม ยอด ปึ๊บ นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ช้อน หยิบช้อนนิดหน่อย ลืมช้อน เดี๋ยวนะคะ จะตวงให้ดู พริกป่น น้ำปลา รสดีค่ะ ใส่รสดีแทนชูรส จะได้นัวๆ ปลาก่อนเลย หนึ่งช้อนพอนะคะ พริกป่น พริกป่นนี้ตำเองนะคะนี่ ซื้อที่ตลาดมามันจะไม่ค่อยหอมแล้วก็ไม่สด ใส่ไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่ไป รสดีอีกนิดนึง นี่เลยค่ะ คน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่เลยค่ะ อืม น้ำลายไหล อืม ยำมะนาวค่ะ ยำมะนาวยั่วๆ มะม่วง มะขาม มะยม มันหายากนี่เลย มะนาวมีแน่ๆ ในตู้เย็น โอเคนะคะ นี่เข้าละ นี่เลย น้ำลายไหล นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ
ยังไม่โฟกัสเลย
นี่ค่ะ
โฟกัสละ มันไม่ค่อยโฟกัส
เสียงมัน โอเค ได้ยังเนี่ยค่ะอืม
อืมพอละพอละพอละ
นี่เลย อืม อร่อยมากค่ะ อืม อืม สุดยอดมาก อืม
กล้องมันอันนี้
เนี่ย เนี่ย อืม อืม
กล้องมันโฟกัสไม่ค่อยโฟกัส
อืม อร่อยค่ะ สะใจมาก รสชาติมันจะแบบ เนี่ย ทำไมเนี่ย รสชาติมันจะแบบว่า เปรี้ยว ขมนิดๆ แต่ อร่อยค่ะ